ถ้าผ่านมาหัวหินก็เชิญเรียนเชิญลูกค้านะคะ ร้านขนมหวานบ้านป้าปรางที่หัวหินนะคะ ซอยห้าสิบห้าค่ะ ก็สิบกว่าอย่างนะคะ
ครับ
มีขนมกะทิเป็นของเชื่อมแล้วก็มีของน้ำแข็ง อันนี้คือจะเป็นตามฤดูกาลเนี่ยค่ะ
นี่ก็น่ากิน
ข้าวฟ่างขนมโค ก็มันคือหายากนะคะข้าวฟ่าง หายากมากเลยค่ะ เขาจะเป็นช่วงฤดูกาลเท่านั้นเอง แต่ว่าทางร้านเราอะพยายามจะ จะให้มีตลอดทั้งปี ช่วงนี้จะเป็นทับทิมกรอบ มีเฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็คือจะมีลูกตาล ลูกตาลลอยแก้วเพิ่มมาอีกค่ะ ส่วนขนมอื่นก็ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป วันหนึ่งก็สิบกว่าอย่าง ของเชื่อมก็จะมีกล้วยน้ำว้าเชื่อม กล้วยไข่เชื่อมอะไรแบบนี้กล้วยหักมุกเชื่อม แล้วแต่ว่าเราได้กล้วยอะไรมา เพราะว่ากล้วยที่นี่เราปลูกทำขนม ปลูกเองเลยค่ะ โทรเบอร์ร้านเลยค่ะ
ขอขอเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ค่ะ เวลาเปิดก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วแต่ขนมหน้าร้านหมดก็ประมาณบ่ายสามโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เป็นขนมข้าวฟ่างนะทุกคนหากินยากเลย โอ้ใส่กะทิด้วยนะ โอ้ขอ อืม อืม
นะ เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ใครสั่งอ๋อบัวชีหนึ่ง อร่อยจริง
ขนมโคทุกคน
อร่อยนะหวานกล้วยเอง
อืม เป็นมันแป้งแล้วก็สาโค อืม ทับทิมกรอบทุกคน มีทับทิมกรอบแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะทุกคนมะพร้าวอ่อน ไป อืม